นี้แตกน้อยครับ แล้วผมก็ฉีด เร่งให้ใบแก่ครับเนี่ย พอแตกใบอ่อนนะครับก็จะมีผลหล่นมาแบบนี้เหมือนกันครับเนี่ยก็จะหล่นลงมาในรุ่นหลังๆนะครับที่อาหารไม่พอนะครับดูดสู้เขาไม่ทันนะครับก็จะร่วงหล่นลงมาดูดินผมนะครับเอามือจับขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ นี่ครับใบทุเรียนปล่อยไว้จนฟูอย่างนี้เลยครับ
อย่างต้นนี้พี่นัทต้องแต่งอีกรอบใช่ไหมคะ
น่าจะมีแต่งออกอีกประมาณสักสี่ห้าลูกแค่นั้นนะครับน่าจะเนี่ยมีพวงเนี่ยมีสองสี่หกแปด เก้าลูก เก้าลูกสิบห้าลูกครับกิ่งเดียวสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ คลิปนี้จะพามาชม ทุเรียนที่แตกใบอ่อนขณะมีลูก ประมาณสี่สิบวัน เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับนี่ครับ ใบอ่อนเต็มต้นเลยนี่ครับ นี่ก็ใบอ่อนนะครับนี่ออก แล้วก็มีออกรุ่นใหม่มาด้วยครับนี่ ครับ นี่ครับ อันนี้เริ่ม ฉีดไปส่งให้ใบแก่ครับไม่ได้คุมไว้นะครับคุมไม่อยู่ ก็เพราะว่าคุมไม่อยู่เพราะว่าฝนตกลงมาเยอะเลยสองรอบ คุมไม่อยู่ก็เลยส่งไปเลยครับให้แก่ไวๆต้นใหญ่นี่ก็ ใกล้แก่ละ คือ เริ่มเพฉลาดออก จะเขียวเข้มก็ไม่เขียวเข้มนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับว่า แบบเนี้ยต้นทุเรียนมีข้อเสียยังไง ดูจากต้นใหญ่ก่อนเลยครับพอฝนตกนะครับเขาได้ฝนมา ประกอบกับช่วงก่อนหน้านั้นเราลดน้ำอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีแขนงในออกมาพร้อมนะครับแล้วลูกก็จะมี บิดเบี้ยวไปบ้างนะครับ ยิ่งต้นนี้นะครับมี สามรุ่นแต่รุ่นที่สามก็น่าจะหล่นไปแล้วเหลือรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองรุ่นแรกนะครับ สี่โลไปแล้วครับ ใหญ่ไวนะครับรุ่นแรก รูปทรงก็ ไม่สวยมากนะครับไม่สวยมากพอใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ พื้นเน้นเป็น ปุ๋ยอินทรีย์กับอินทรีย์เคมีนะครับดูดินนะครับนี่ดำหมดครับ ใบทุเรียนไม่เคยเอาไปทิ้งที่อื่นนะครับหญ้าตัดก็อยู่ในแปลงนะครับเพราะว่าที่นี่น้ำน้อยนะครับต้องรักษา ความชื้นแล้วก็ธรรมชาติ ระบบนิเวศของดินนะครับให้ดีนะครับผม ไม่เหมือนที่อื่นนะครับสามารถเติมได้ง่าย น้ำมีเยอะแต่แปลงนี้น้ำบาดาลบ่อเดียวบ่อเล็กๆบ่อหนึ่งครับผม พอแตกใบอ่อนนะครับก็จะมีผลหล่นมาแบบนี้เหมือนกันครับเนี่ยก็จะหล่นลงมา ในรุ่นหลังๆนะครับที่อาหารไม่พอนะครับดูดสู้เขาไม่ทันนะครับก็จะร่วงหล่นลงมาแต่ก็น้อยนะครับทั้งต้นก็หล่นอยู่ประมาณ ห้าหก ลูกนะครับ ก็จะเหลือลูกอยู่ประมาณนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวดูต้นนี้ก็ได้ต้นนี้ก็แตกเหมือนกันแต่ต้นนี้แตกน้อยครับ แล้วผมก็ฉีด เร่งให้ใบแก่ครับเนี่ย แตกไม่เยอะอันนี้ก็ลักษณะลูกของเขาครับ อันนี้ก็สอยทิ้งครับสอยทิ้งบ้างร่วงทิ้งบ้างนะครับเป็น รุ่นหลังนะครับล่าสุดเพิ่งแต่งไป นี่ก็คือลูกของเขาแต่งแล้วก็ยังเหลืออีกประมาณห้าสิบ ครับ รูปทรงอันนี้ก็รุ่นหลังมานะครับไม่ไม่ตัวนี้ก็คือใส่ปุ๋ยไว้เป็นห้าห้าห้านะครับลูกก็จะออกทรงยาวๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นแรกๆส่วนอันนี้ก็เป็นต้นที่เคยตายไปนะครับแล้วก็เอาต้นมาปลูกใหม่นะครับเนี่ยครับเอาต้นตั้งแล้วดินกบเลยนะครับเพราะที่นี่เป็นดินร่วนนะครับจะปลูกง่าย ต้นตั้งเอาดินกบนะครับแล้วก็ปลูกมาได้ประมาณอันนี้เข้าสองปี ก็ได้ทรงแบบนี้ครับ ปลูกจากทุเรียนเสริมรากแต่ต้นนี้รากไม่โตครับ เนี่ยครับต้นที่เขา รูปทรงไม่สวยนะครับดูดอาหารไม่ทันเพื่อนเขาก็จะ หล่นไปนะครับเวลาน้ำฝนตกนะครับ อันนี้ฝนตกมาได้ประมาณวันที่วันที่สี่ที่ห้าแล้ว ตกสองครั้ง อันนี้ก็มีการโยงลูกไว้บ้างแล้วนะครับผมโยงลูกโยงกิ่งไว้ ต้นนี้ก็ดูเหมือนจะอาหารไม่พอนะครับนี่ก็เพิ่งใส่ปุ๋ยเข้าไป ลูกจะเยอะเกินไปนิดนึงครับไม่ขยับนะลูกต้นนี้ไม่ขยับ มีขยับด้านบนนะครับด้านล่างนี่ไม่ไปเลยครับ แค่พวงละแค่กิ่งหนึ่งสี่ห้าลูกเองนะครับ เดี๋ยวต้องเอาออกอีก ครับด้านบนออกมาพร้อมกันนะครับแต่ด้านบนขยับไปไกลแล้วครับ ตอนแรกที่เราเอาลูกไว้เยอะก็กะว่าจะไว้ดึงใบนะครับไม่ให้ออกใบ พอแต่งลูกออกใบฝนตกมาใบก็ออกตามอีก ต้นนี้เยอะเลยครับประมาณแปดสิบ แปดสิบเก้าสิบนะครับน่าจะเยอะไป นะพวงนั้นหกลูกครับให้เขาแต่งแล้วเขาแต่งออกไม่หมด สังเกตดูนะครับอันนี้ก็จะเน้นดินนะครับเน้นดินเป็นอินทรีย์เคมีเนี่ยดูดินผมนะครับเอามือจับขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ นี่ครับใบทุเรียนปล่อยไว้จนฟูอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ คุณมาก็เจอรากทุเรียนเลยครับ นี่ครับรากทุเรียนก็ขึ้นมากินแบบนี้เลยครับ ใส่ปุ๋ยไปเขาก็จะกินได้ง่าย
อินทรีย์เคมีนี่พี่ณัฐใช้ตัวไหนบ้างนะคะ
ตอนนี้ที่ใช้อยู่ก็เป็นของสิงโตน้ำเงินครับหกสามสามห้าห้า แล้วก็อะมิโนฮิวมิกฟูวิกครับ อันนี้ลูกก็ตัดลงมาก็ร่วงลงมาก็เยอะนะครับเนี่ยแต่งแต่มันก็ยังเหลืออยู่เยอะมากนะครับ
ที่เราเห็นบนพื้นนี่ทั้งแต่งทั้งร่วงใช่ไหมคะพี่ณัฐ
ใช่ครับ แต่งช้า ตอนแรกกะว่าจะไม่แต่งกะว่าจะปล่อยเขาร่วงเองแล้วเอาเท่าที่เหลือนี่มันไม่หล่นครับ
ค่ะ
ครับส่วนไอ้ต้นที่ไม่อยากให้หล่นกลับหล่นครับไอ้ต้นที่กะว่าให้หล่นไม่หล่น นี่ครับมันเยอะเกินไปมันก็จะเป็นแบบนี้จะเป็นเป็ดเป็น หงิกหมด อันนี้ก็จะได้ทรงคล้ายๆทรงป้อมๆหน่อยนะครับปีนี้ ไม่ไม่เน้นทำทุเรียนทรงยาวนะครับ จะเป็นทุเรียนทรงป้อมเกือบหมดเลยครับด้านบน
เป็ดกับโบ้อันเดียวกันไหมคะพี่ณัฐ
ไม่ครับ โบเคก็จะเป็นทรงยาวๆเปลือกหนาๆ
ค่ะ
ครับเป็ดก็จะคอดๆบางทีก็จะคล้ายๆกันก็มีแต่ปลูกส่วนมากเป็ดก็จะเบี้ยวๆคอดๆสั้นๆนะครับ ลูกน้องแต่งลูกน้องก็กลัวเราว่านะครับบางทีเราก็เสียดายนะครับอันนี้ไม่ยอมหล่นเลยครับหลังจากที่แต่งวันนั้นแล้วนี่ไม่หล่นอีกเลยดูรอยลูก ไม่มีลูกสดลงมาให้เห็นเลยครับ นี่ครับมาดูลูกของเขาครับ อันนี้ครับไม้ไผ่ที่เราเตรียมไว้ก็คือจะมาค้ำต้นแบบนี้ครับ
อย่างต้นนี้พี่ณัฐต้องแต่งอีกรอบใช่ไหมคะ
น่าจะมีแต่งออกอีกประมาณสักสี่ห้าลูกแค่นั้นนะครับน่าจะเนี่ยมีพวงเนี่ยมีสองสี่หกแปด เก้าลูก เก้าลูกสิบห้าลูกครับกิ่งเดียว แต่ก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยเจอแบบนี้ครับนานๆถึงจะมีสักต้นสองต้นนะครับที่ว่ากิ่งหนึ่งสิบกว่าลูก สิบหกลูกสิบเจ็ดลูกเยอะเกินไป ด้านล่างสังเกตดูไม่ค่อยมีนะอย่างกิ่งเนี้ยไม่มีแล้วปีหน้าตัดทิ้งแล้วเนี่ย
ดกแบบ เขาไปอยู่ด้านบนแบบว่าเป็นแบบเป็นพวงเลยนะคะ
ครับ ใช่น้ำเลี้ยงมันส่งมามันก็มาไม่ถึงครับพวกพวกตัวอื่นก็ดักจับกินหมด
ส่วนนี้ก็เป็นหมอนทอง
หมอนทองเยอะเลยครับหมอนทองเกือบทั้งหมดมีพันธุ์อื่นๆอยู่ประมาณสักยี่สิบต้นนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราแต่งไปแล้วเมื่อสิบกว่าวันนะครับแล้วเรามาดูวันนี้ก็ มีลูกน้องมาแต่งไว้อีกแค่ลูกเดียวครับนอกนั้นก็เป็นของเก่าหมดนะครับ แสดงว่าแบบนี้ก็คือต้นมันยังเลี้ยงไหวอยู่นะครับแต่ถ้าลูกมันไม่ขยับก็ต้องแต่งออกเพิ่มนะครับหรือเติมสารอาหารเข้าไปนะครับ ต้นนี้เหมือนมีไรแดงเข้ามาอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย อืม น่าจะเป็นของเก่าครับไม่มีตัว ท่านใดที่อยากปลูกทุเรียนพื้นเดิมนะครับไม่มีดิน ใหม่ สามารถเข้ามาเสริมเติมแต่งได้ก็ใช้ดินในบริเวณพื้นที่ของท่านก็ได้ ทำแบบของเรานี่ก็ได้ครับ ให้สูงกว่าดินเดิมนะครับประมาณสักสิบเซนก็ได้นะครับถ้ามันหาไม่ได้จริงๆแต่อย่างน้อยๆนะครับถ้าให้เหมาะนะครับอยากจะได้สักสามสิบเซนนะครับแล้วก็เป็นฐานกว้างๆสักนิดนึงนะครับเพื่อช่วยให้ โอกาสการเกิดโรครากเน่าโคนเน่าหรือน้ำขังโคนนั้นน้อยลงนะครับก็จะได้ทุเรียนที่ดีแต่ของเราแปลงนี้ที่ได้ดินน้อยนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนมันติดต้นส้มไปหมดนะครับต้นส้มที่เราปลูกไว้นะครับก็รุ่นนี้นะครับเมื่อก่อนนี้ อายุมากกว่าต้นทุเรียนนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยโตนะครับส้มเมื่อก่อนปลูกส้มนี้ประมาณสามร้อยต้นนะครับแปลงนี้ระยะปลูกก็ประมาณสองเมตรคูณสองเมตรนะครับก็เลยไม่มีดินมาทำโคกทุเรียนเนี่ยครับทุเรียนที่เราปลูกที่แรกนะครับ เราก็ปลูกแบบนี้แต่ไม่ใช่ต้นนี้นะครับ ต้นนี้คือมันตายไปแล้วเราก็มาปลูกลักษณะเดียวกันนะครับเป็นต้นตอคู่นะครับสองตอ ครับ ทำโคกเล็กๆอย่างนี้ก็ได้ครับลดโอกาสการ รากเน่าโคนเน่านะครับอันนี้คือส้มที่เราปลูกรุ่นนั้นนะครับเมื่อก่อนในแปลงนี้จะมีส้มตัวนี้อยู่ สามร้อยถึงสี่ร้อย ต้นอันนี้ก็คือทับทิมสยามเหลือไว้กินต้นเดียวครับ อันนี้ก็ไว้เยอะเกินไปฮะ บางพวงมันก็ไปติดอยู่ดก แล้วมันก็ลูกโตแล้วเด็กก็ไม่กล้าแต่งนะเสียดายมันโตแล้ว ครับก็เป็นสองสามรุ่นนะครับ แล้วก็แตกใบอ่อนมาด้วยเนี่ยครับ รุ่นนี้ก็ต้องส่งใบให้แก่เลยครับเนี่ย เร่งให้แก่ไว ครับ ตัวที่ใช้ก็จะเป็นศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ก็ได้นะครับ บวกกับ แมกนีเซียม แล้วก็ธาตุรองธาตุเสริมนะครับอื่นๆ ครับใครที่อยากปลูกทุเรียนแบบง่ายๆแบบนี้นะครับถ้าทำไม่เป็นก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับ เบอร์ของผมก็ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับ แล้วก็ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่งนะครับเป็นเบอร์หน้าร้าน ท่านสังเกตดูนะครับใบทุเรียนกิ่งทุเรียนนะของผมเนี่ยเอามากองไว้ข้างนอกหมดเลยนะครับเป็นวงวงวงนะครับเอาไว้เรียกรากมัน ขยายรากมันเป็นปุ๋ยอินทรีย์ เป็นอินทรีย์วัตถุในดินนะครับเอาไว้เก็บปุ๋ยเอาไว้ให้จุลินทรีย์ดีๆต่างๆเชื้อราดีๆต่างๆนะครับอยู่แล้วก็ช่วยย่อยสลายปุ๋ยที่เราหว่านลงไปนะครับให้เขากิน ต้นทุเรียนที่นี่ก็จะมี อ่าเป็นราบ้างเป็นโรคบ้างบางส่วนนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะนะครับสองปีหลังมาก็ถือว่าดีขึ้นนะครับจากการที่ ลดการใช้ปุ๋ยเคมีล้วนลงมานะครับตอนนี้เขาแคะแกนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาถูก พายุพัดหักยอดไปนะครับ หักยอดใหม่แล้วเขาแตกขึ้นมาสองง่ามแบบนี้ก็เลยไม่ได้ตัดทิ้งจากที่เขาเคยมีง่ามเดียวลูกเขาก็เป็นแบบนี้ ติดพอใช้ได้นะครับก็ไม่สวยมากเท่าไหร่นะครับผม
เปิดจองได้ยังคะ
ครับ อันนี้ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ให้ใครเข้ามาครับเพราะว่าเราไม่มีเวลา
<laughs> ค่ะ
มาดูแลลูกค้านะครับอันนี้ก็จะตัดไปขายให้กับ แม่ค้าหรือแม่ค้ามาตัดเองหรือไม่ก็บางปีก็จะมีลงมาตัดเหมือนกันนะครับผม ตาม การแก่ตามความสวยของทุเรียนแต่ละปีนะครับผมถ้าราคา พอได้เราก็ขายนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับกับทุเรียนที่ปลูกแบบไม่ต้องยกโคนะครับปลูกไปกับพื้นราบเลยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆค่ะสำหรับพีนี้